สวัสดีครับผู้ชมครับ เอาละครับขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับกระแสวันนี้นะฮะคงต้องบอกงี้ครับว่าปีใหม่ของจีนกำลังจะเข้ามาแล้วนะครับอีกแค่10วันเท่านั้นเองวันที่12นะครับแล้ววันนี้เป็นวันที่1กุมภาพันธ์ก็หลายๆคนก็จะมองแล้วว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเริ่มต้นนับถอยหลังเข้าสู่ตรุษจีนที่นี่เข้าตรุษจีนเนี่ยมีอะไรบ้างแน่นอนครับเรื่องของการไหว้เจ้านะครับเรื่องของการขอโชคลาภต่างๆนานารวมไปถึงปีชงใครที่เป็นปีชงในปีนี้ตรงกับปีอะไรปีนักษัตรอะไรวันนี้ลองฟังดีๆนะฮะที่สำคัญไปกว่านั้นปีชงปีนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนให้เป็นปีรวยได้เราสามารถเปลี่ยนปีซวยของเราให้เป็นปีดีได้นะครับวันนี้พูดคุยเรื่องราวเหล่านี้นะครับผ่านทางหมอช้างทศพรศรีตุลาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ช้างใส่ชุดเป็น
ครั้งนี้เรามาพูดเรื่องตรุษจีนก็เลย
นะฮะ
จีนหน่อย
ครับ
แต่ไม่มีผลิตภัณฑ์อะไรนะฮะ
ถังช่งถังเช่าอะไรไม่มีนะ
ไม่มีนะครับวันนี้มาเพื่อเตรียมตัวเพราะว่าจริงๆเนี่ยตรุษจีนวันที่12ก็จริงนะฮะแต่ว่าเขาต้องนับถอยหลังแล้วเพราะว่า
ครับ
ถ้าเกิดพูดถึงวันจ่ายเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่วันที่10แล้ว
ครับ
วันไหว้ก็คือวันที่11 12เนี่ยถือว่าเป็นวันเที่ยวแล้ว
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยจริงๆก็เหลืออีกประมาณไม่ถึงสัปดาห์เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ในช่วงนี้มันก็มีคำถามมาเยอะมากนะฮะทั้งในเรื่องของปีชงก็ดีเรื่องดวงดาวที่มันชุลมุนวุ่นวาย
ครับผม
ในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ที่ผมถามนิดนึงฮะ คำว่าปีชงในปีนี้เนี่ยต้องไปตรงกับคนที่เกิดนักษัตรอะไรเขาเรียกนักษัตรใช่ไหมฮะ
เรียกนักษัตรนะครับคือเอาเรื่องที่วันนี้ต้องเคลียร์เรื่องนี้ให้จบเลยเพราะว่า เรื่องปีชงเนี่ยมันมีหลังๆมันเริ่มมีเข้ามาเยอะขึ้นเรื่อยๆหลายท่านเหลือเกิน
เพราะอาจารย์เยอะไง หลายท่านคนนู้นคนนี้
นะครับ แต่คือจะบอกก่อนว่าจริงๆเนี่ยคนที่ชงเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัว คือถ้าไม่ดีเนี่ยเขาต้องตั้งชื่อว่าปีซวยถูกไหมฮะ แต่นี่เขาเรียกว่าปีชง
ปีชง
และโดยหลักเนี่ยมันมีแค่ปีเดียว มันไม่ได้มี
ที่เขาจะบอกว่าเจ้าภาพ 100% มีถอยมา80 70 30
คือมันแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ครับคุณหนุ่มมันไม่ใช่ชานมไข่มุก
ฮะ อุ้ย
เราจะไป 25% 50% อะไรเงี้ย
ฮะ
มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยมีแค่ปีเดียวอย่างปีนี้นะครับที่จะเข้าปีฉลูเนี่ยก็คือผู้ที่เกิดในปีมะแมหรือปีแพะ
มะแม่
นะครับปีแพะ
ปีมะแม่ไม่ใช่ละแม่ไม่ใช่กาละแม่ไม่ใช่อะไร
อะไรแม่อาจจะดูชงหน่อยช่วงนี้นะ
แม่นี่ดูชงนะ
แล้วก็แต่ว่าที่ชงเนี่ยคือปี มะแม่นะครับเป็นปีแพะที่เป็นเจ้าภาพนะครับ แต่ที่เหลือเนี่ยเราไม่เรียกว่าปีชงและที่สำคัญคือบางคนพอไปดูเยอะๆหลายเว็บหลายที่อะไรเนี่ยมันไปถูกหลอกนี่คุณหนุ่มต้องระวังนะ
ครับ
คือมันมีเดี๋ยวนี้มันมีแบบอ้าวบางคนก็ไปหลอกขายเครื่องรางคุณต้องไปซื้อไอ้นู่นไอ้นี่
เออ
บางคนก็ไปขายแบบอ้าวต้องไปเสียตังค์ไหว้นู่นไหว้นี่อะไรกัน บางคนบอกเนี่ยไปแก้ชงเนี่ยโอ้โหบางทีหมดไป 6-7 พันเลยนะไอ้นั้นยิ่งชงหนักกว่าเดิมอีกดังนั้นวันนี้จะมาบอกว่าทำอย่างไรไม่เขาเรียกว่า
ครับ
เราจะดูแลตัวเองอย่างไงแล้วมันมีวิธีอย่างไรให้เปลี่ยนปีที่ชงเนี่ยให้เป็นปีที่ดีนะครับเจ้าภาพร่วม
ครับ ครับผม เจ้าภาพร่วม
นะครับมีหลายปีนะครับก็จะมีฉลูนะครับคือสังเกตดูว่า
ฉลูนี่คือก็ชงปีตัวเอง
ก็คือคนที่เกิด สังเกตว่าเราปีเมื่อไหร่ก็ปีไหนก็ตามเนี่ย
ทีนี้ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนคุณผู้ชมปีนี้นะคือปีฉลู ถูกไหมฮะเป็นปีวัวเพราะฉะนั้นน่ะคนที่เกิดปีวัวเองก็มีโอกาสที่จะชงตัวเอง
ใช่ มีโอกาสที่ต้องเราเป็นปีที่ต้องระวัง
โอเค
นะครับ แต่มันมีแต่นิดนึงก็คือว่า ฉลูเนี่ยมันจะมีแค่บางรอบนะที่แบบเขาเตือนกัน ฉลูมันมีหลายรอบถูกไหมครับ
อ๋อ อย่างเช่นรอบไหนฮะ
ถ้าคนไทยเนี่ยจะกลัวตอนอายุ2รอบก็คืออายุ24ย่าง25แล้วบ้านเราจะเรียกเบญจเพส
ครับ
คนไทยจะกังวลว่าพอเบญจเพสเนี่ยชีวิตจะแรงหน่อย คนจีนจะกังวลตอน5รอบ ก็คือ60หรือเรียกว่าแซยิด
อ๋อ
นะครับพวกฉลู2อันเนี้ยที่อาจจะต้องระมัดระวังแต่ว่ารอบอื่นๆก็ไม่ได้มีปัญหาเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นฉลูที่อยู่ในรอบของอายุ60นะฮะกับอายุ 24-25 อันนี้เนี่ย ก็คือเป็นเจ้าภาพร่วม
เป็นเจ้าภาพร่วมที่ต้องระวังมากกว่าคนอื่นเขา
ส่วนฉลูที่เกิดปีอื่นๆที่ไม่ได้คุณไม่ได้อายุ24 25 หรือ60ไม่เป็นไร
อันนั้นก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่
อันนี้คือชัดเจนนะครับอ้าวหลังจากนั้นมีอะไรอีกฮะ
นะครับ คือฉลูอีกนิดนึงนะฮะก็คือว่าด้วยความที่มันเป็นปีตัวเองคือเราไปสังเกตดูอย่างปีหน้าจะเป็นปีขานเนี่ยไอ้คนปีขานก็เตือนปีขานทุกทีคือปีตัวเองอ่ะมันจะมีการเตือนทุกครั้งอยู่แล้วมันหมายถึงเรื่องของความหงุดหงิดใจที่มาจากตัวเรานะครับหรือว่าบางทีทำอะไรแล้วรู้สึกอึดอัดแล้วไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่นะครับนั่นคือสำหรับปีฉลูนะครับ
ฮะ ครับ ครับ
ถัดมานะครับจริงๆไม่ได้เรียงว่ามากหรือน้อยอะไรนะฮะถัดมาเนี่ยนะครับก็คือคนที่เกิดในปีมะโรง
อืม
นะครับปีมะโรงหรือว่า
งูใหญ่
ปีงูใหญ่นะครับหรือปีมังกร
ฮะ
นะครับปีมะโรงหรือปีมังกรเนี่ยเป็นปีที่ต้องระวังเรื่องความขัดแย้ง นะครับความขัดแย้งการฟ้องร้อง
ครับ อุ้ย
คดีความ
การฟ้องร้องนะฮะ
นะครับ นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการทำงานเนี่ยเยอะพอสมควร
อือฮึ
นะครับนั่นคือปีมะโรง
ครับผมโอ้โหมะโรงนี่บานเลยนะ
ยังไงฮะ
มะโรงนี่ขอโทษผมขออนุญาตนะฮะ
ฮะ
ปีมะโรงนี่คือปีคุณแต้ว
โอ้ฮะ
คุณแต้วนี่มะโรงใช่ไหมฮะ คุณการาแมนี่ก็มะโรง ลุงพลนี่ก็มะโรง โอ้โห
อ๋อรวม <laughs> ก็เป็นปีต้องระวังเรื่อง
นี่คือ รวมดาวสาวสยามเลยเนี่ย
<laughs> นะครับเพราะปีที่ต้องระวังนะครับแต่ว่าจริงๆมันก็จะ
ระวังไม่ทันแล้วล่ะ
ไม่ทันเลย
<laughs>
เลทไปแล้ว
แล้วยังไงฮะ
นะ ครับก็อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เตือนนะครับก็คือเมื่อกี้เราพูดถึงฉลูพูดถึงมะโรงนะครับ
ครับ ครับ
มาอีกหนึ่งปีนะครับอีกหนึ่งปีเนี่ยจะเป็นเรื่องของคนอื่นและไม่ค่อยเกี่ยวกับตัวเองเท่าไหร่ก็คือผู้ที่เกิดในปีจอ
ปีจออ๋อโอเค
นะครับ ปีจอเนี่ยจะเป็นเรื่องชาวบ้านเรื่องญาติพี่น้องเรื่องคนในครอบครัวคือตัวเองไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่
อือฮึ ครับ
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น3ปีที่เราเตือนกัน ชงเนี่ยมีแค่มาแม่ปีเดียวนะครับมาแม่ปีเดียวเท่านั้นนะต้องย้ำนะครับที่เหลือที่เราพูดไปเมื่อสักครู่ก็คือฉลูมะโรงจอไม่ได้เรียกว่าปีชงนะครับผมมีตัวละครลับอันหนึ่ง
ครับ อันไหนครับ
นะครับที่ยังไม่ได้บอกนะครับต้องเก็บไว้ก่อนเพราะว่าพอบอกเร็วปุ๊บโดนลอก
แล้ว นี่
<laughs> บอกเร็วปุ๊บลงช้าปุ๊บ
โดนลอกตลอด
ท่านอาจารย์ลอกบ่ายเลยนะครับอันนี้เขาลอกไปหมดแล้วเขามีกันแค่นี้แต่จริงๆมันมีอีกปีหนึ่งครับที่เราต้องเตือนก็คือปีมะเมีย
อ่า ครับ ปีอะไรฮะ ปีมะเมีย
นะครับแต่คนปีมะเมียเนี่ยอาจจะเซ็งหน่อยนะเพราะว่า อ้าวปีที่ผ่านมาเนี่ยที่กำลังจะหมดไปเนี่ยไอปีชวดเนี่ยมะเมียก็ชง
ครับ
แต่พอมาปีใหม่แล้วเนี่ย
อืม
คุณอาจจะไม่ชงแต่ว่าเป็นปีที่ต้องเตือนนิดหน่อย
อ่าฮะ
นะครับยังติดปลายนวมอยู่แต่ถามว่าเทียบกันกับปีที่ผ่านมาเนี่ยยังไงมาเมียดีขึ้นนะครับแต่ยังไม่ได้พ้นเคราะห์แบบ
ครับ
100%
อื
นะครับดังนั้นฝากแล้วกันว่าทั้งหมดเนี่ย
ม
คือกลุ่มปีที่ต้องระวังนะครับแต่เนี้ยพูดแต่ปีที่ต้องระวังเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวจะมาบ่นกันนะเอาปีที่แบบเฮงบ้างดีกว่า
เดี๋ยวก่อนปีเองผมขออนุญาตเอาปีที่ 100% ก่อน 100% นี่คือมาแม่
มาแม่
ความหนักนี่เป็นยังไงฮะมาแม่
คือมาแม่เนี่ยเป็นปีแห่งการเปลี่ยนคำว่า 100% จริงๆเหมือนกับชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมเปลี่ยนคนรอบตัวเปลี่ยนทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลย
อืม
แต่มันมีข่าวดีครับคุณหนุ่มฮะคือว่าด้วยความที่มาแม่เนี่ย
ครับ
คือธาตุเดิมในทางดวงเขาเรียกว่าเป็นธาตุดิน
อืม
นะครับฉลูเนี่ยจริงๆปีนี้เป็นปีฉลูทองนะครับแต่ว่ามันจะมี2ธาตุคือธาตุทองแล้วก็ธาตุเดิมของฉลูก็เป็นธาตุดิน
ครับ
เขาบอกว่า ธาตุดินเวลามันมาปะทะกันเนี่ย มันอาจจะเป็นปีที่ชงแล้วรวยขึ้นได้
ครับ
นี่คือเหตุผลอันดับหนึ่งก่อนว่าคนปีมะแม่เนี่ย ไม่ต้องไปกังวลมากแต่ดินกับดินนึกถึงดินหมายถึงความหนักงานหนักขึ้นเหนื่อยขึ้นภาระเยอะขึ้น
อืม
แต่ถ้าเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองการเงินการทองเนี่ยหรือแม้กระทั่งเรื่องโชคลาภเนี่ย
ดี
อย่างวันนี้วันที่1เนี่ย ปีมะแม่เนี่ย
วัน <laughs> ทำไมวันที่หนึ่ง
เดี๋ยว 3-4 โมงเนี่ย
วันนี้ที่รอคอยวันที่1กับวันที่16
นะครับมะแม่เนี่ย ก็เข้าข่ายของการชงแล้วรวย ได้ด้วยเพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วเขาเป็นธาตุดินแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราเตรียมตัวยังไงก่อน
ครับ
นะครับ
ที่ผมถามนิดนึงฮะอย่างฉลูเมื่อกี้ทางหมอช้างบอกว่า24 25ถูกไหมฮะที่อายุเนี่ยนะครับที่จะชงแล้วก็ อีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็น60ในปีฉลู
ครับ
แล้วถ้าเกิดมาโรงนะฮะมีตัวบอกไหม
ไอ้ที่จะฟิกจะเป็นเฉพาะพวกฉลูเพราะว่าเป็นแค่พวกที่ครบรอบ
อ๋อโอเค
แต่พวกมะโรงพวกจอหรือมะเมียที่เราพูดกันเนี่ย
ครับ
ก็ ทุกๆรอบก็ต้องระวังแต่จริงๆพวกนี้ก็ถือว่าเบาแล้วนะฮะ
อ่าฮะ
ไม่ได้แรงไม่ได้เป็น 25% 50% อะไรนะครับดังนั้นเนี่ย
ครับ
ก็เคลียร์ด้วยกันว่ามาแม่เท่านั้นเองที่เป็นปีที่ชงนะครับและสำคัญคือพอเราบอกว่าชงแล้วรวยเนี่ยบางทีเนี่ยวิธีการเนี่ยบางคนบอก
อืม
เพราะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆวัดดังๆที่แก้ปีชงเขาก็ปิดอยู่
อือฮึ
หลายคนเดือดร้อนนะบอกอาจารย์เนี่ยเกิดปีมะแม่
ใช่ไง เออแล้วทำยังไง
แล้ว
ไปไม่ได้เพราะโควิด
วัดปิดแล้วแบบบางคนแบบนอนไม่หลับเลยนะครับคือจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะวิธีการทำบุญเนี่ยทำได้หลากหลายแบบ นะครับคือเรื่องชงเนี่ยมันเป็นเรื่องของจีนนะฮะคือจริงๆแล้วมันไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องทำบุญในแบบจีนๆ
อือฮึ
เพียงอย่างเดียวนะครับคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้วคนที่ชอบใส่บาตรคนที่ชอบถวายสังฆทานคนที่ชอบทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของโรงพยาบาล
ครับ
นะครับช่วยเหลือผู้คนอะไรก็ตามเนี่ยคือการทำบุญโดยทั่วๆไปเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแต่ข้อควรระวังคือว่าคนปีชงเนี่ยส่วนมากเนี่ยมักจะมาทำบุญกันเฉพาะในช่วงเดือนนี้
อืม
คือในเดือนกุมภา
แล้วก็หายเลย
แล้วเราก็จะลืมไปสังเกตว่าพวกนี้พอจะปลายปีปุ๊บเนี่ย
อ๋อ
ชอบมีเรื่องบาง
ดีดดีดคือเหมือนกับเขาจะโผล่ไปอีกกิ่งหนึ่งก็ดีด
คน ทิ้งทวนหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงไม่ได้ทิ้งทวนหรอกคือสุดท้ายแล้วเนี่ยเราลืมไปว่า
อ่าอ่าอ่า
ตัวเราอะชงอยู่ลืมทำบุญ
อ่า
ก็จะไปกองกันอยู่ในวัดธูปแสบตากันอยู่ในเดือน กุมภานี้เดือนเดียว
เข้าใจละเออ
ดังนั้นหลักการสำคัญก็คือว่าคุณต้องกระจายการทำบุญทุกเดือน
ครับ
คือสังเกตถ้าเกิดเราไปวัดจีนเขาชอบให้ปัดเอากระดาษไปปัด
อ่าปัดปึ๊บปึ๊บ
12 ครั้งอะไรเงี้ย ไอ้ 12 ครั้งเนี่ยมันเป็นการเตือนว่า เราชง12 เดือนนะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องหมั่นทำบุญทั้ง 12 เดือนและบุญที่สำคัญนะ
12 เดือน เอออันนี้จริงอันนี้จริงเพราะอะไรวะของผมเนี่ยเวลาถึงปีชงปุ๊บผมไปเนี่ยนะผมทำแค่ครั้งเดียว คือเดือนกุมภา ก็คือเนี่ยไปไหว้เจ้าไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทิ้งเลยเพราะผมถือว่าผมทำแล้วไม่ได้
ไม่ได้
เพราะคุณชงเนี่ยคุณชงทั้งปี
คือ ของทั้งปี
คุณไม่ได้ชงเดือน ถูกไหมฮะ
ใช่
เออ
มันไม่ได้มีแบบยาวิเศษที่กินเม็ดเดียวแล้ว หายนะมันจะทำครั้งเดียวแล้วบางคนบอกเนี่ยไปแก้ชงแก้ อันนี้ปุ๊บเนี่ย มันไม่ใช่อย่างนั้น
อืมอืมอืม
นะครับนั้นเนี่ยก็เข้าใจตรงกันและที่สำคัญคือมันไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองเยอะจริงๆบุญที่คนจีนนับถือมากเนี่ย
ครับ
คือความกตัญญู
อืม
อันนี้ทำได้ทุกเดือน คือคนที่มีความกตัญญูต่อบุพการีเหมือนเทศกาลตรุษจีนเนี่ยมันก็เป็นเทศกาลที่แบบขอบคุณเจ้าขอบคุณสวรรค์
ครับ อืม
ขอบคุณบรรพบุรุษนะครับเพื่อแสดงออกถึงความกตัญญูนะครับนั้นเนี่ย
อืม ครับ
อันนี้ก็ต้องฝากไว้ว่าใครที่ชงหรือว่า ใครที่ชอบแนวแบบวัตถุมงคลเครื่องรางนะ ถ้าเป็นในฮวงจุ้ยเนี่ยมันมีอันหนึ่งก็คือพวกปีเสียที่เราเคยเห็นกัน
อ่า
นะครับ
ครับ
อาจารย์ช้างไม่มีขายนะฮะต้องย้ำนะเดี๋ยวนี้มีคนเอาไป
เออ
เอาหน้าไปแปะตาม
ไปแอบอ้าง
วันก่อนมีลายปลอมอะไรฟ้องไปหมดแล้ว
ฟ้องแล้วนะ
ฟ้องไปแล้วนะครับคือต้องบอกว่าถ้าใครที่ชอบเรื่องแนวเครื่องรางนั่นสายมูหน่อยเนี่ยคุณก็
เออ อืม
หันปีเสียเนี่ยตั้งที่บ้านก็ได้ถ้ามีแบบที่บ้านนะครับตั้งที่บ้านแล้วก็หันหน้าปีเสียไปทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ ตะวันออกเฉียงเหนือทำไมต้องทิศนั้นฮะ
มันเป็นทิศที่เทคนิคก็คือไทสวยเอี้ยะซึ่งเป็นเทพที่ดูแลดวง
ครับ
ในปีฉลูทองเนี่ยท่านอยู่ตรงนั้น
อืม
และคนที่ชงก็เหมือนกับมันมีปัญหากับไทสวยเอี้ยะ เราก็ต้องหันหน้าตัวเราเองเอ๊ะโทษหันหน้าปีเสียซึ่งเป็นเครื่องรางที่แบบแก้ปัญหาพวกนี้ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะฮะปีชงของคนจีนเนี่ยคือเราดวงเราเนี่ยไปมีปัญหากับไทสวยเอี๊ยะ
ใช่
เราก็ต้องซื้อปี่เซียะตัวเล็กๆก็ได้ไม่กี่บาทนะเขามีขายตัว20-30 บาท
ก็ตามวัดตามอะไรก็ที่ไหนก็มี
แล้วแต่
นะครับ
ก็คือซื้อมาแล้วก็วางหันหน้าไปทางทิศ
ตะวันออกเฉียงเหนือ
ตะวัน ออกเฉียงเหนือ
ทิศอีสานนะไม่ง่าย
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือหันไปเสร็จปุ๊บเพื่อทำความเคารพ
ครับ นะครับ
เหมือนกับเป็นเพื่อนกัน
ใช่
ขอให้เป็นเพื่อนกันเถอะ
ใช่
ช่วยเราหน่อย
แต่ในรูปเนี่ยคือไฉสิงเอี้ยะนี่คนละองค์กันนะ
นี่คนละองค์ใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภ
อ๋อ
ซึ่งอันนี้ถึงจะเป็นเคล็ดที่บอกว่าถ้าจะเป็นปีรวยเนี่ยต้องทำยังไงต
ครั้บ
องบอกคุณหนุ่มว่าคนเนี่ยนิยมนำรูปเทพเจ้าแห่งโชคลาภเนี่ย 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจอมือถือหลายคนเนี่ย
อืม ครับ
ไปเปิดดูฮะ
ใช่
ภาพ background เนี่ยอันนี้ถ่ายรูปได้เลยนะเพราะว่าอันนี้เป็นไฉสิงเอี้ยะของผมเองไม่ติดลิขสิทธิ์
อ๋อเหรอฮะ
คุณผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ย
เป็นภาพใหญ่ๆมานี่
เอาภาพอย่าเพราะไม่งั้นเดี๋ยวติดเราสองคนไปด้วยเนี่ยคนจะนึกว่ามีองค์เฮ่งเจียอะไรมาด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> อ๋อที่หออาจารย์ช้าง
นะครับ ใครที่ชมอยู่นะฮะอันนี้เป็นนาทีทองนะ
ครับ
อยากมีรูปเทพเจ้าแห่งโชคลาภ
เออ
ติดมือถือรับตรุษจีนไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อไม่ต้องไปดาวน์โหลดที่ไหน
ก็ถ่ายอันนี้ไป
ก็ถ่ายนี้ก็เก็บไว้นะครับอันนี้เนี่ยทำพิธีมาแล้วไม่ได้มีจำหน่ายไม่ได้มีขายอะไรด้วยนะฮะ
อืม ครับ
คือเก็บไว้คือเทพเจ้าแห่งโชคลาภเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยเราจะขอโชคท่านเนี่ย
ครับ
ได้หนึ่งครั้ง
อืม
นะครับเอาคุณหนุ่มไทยของคุณหนุ่มเองด้วยนะฮะ
ถ่าย
นะครับเก็บไว้นะครับนะฮะเพื่อความเฮงนะครับ
อืม
เพราะโทรศัพท์ตัวนี้เนี่ยเอาไว้ค้าขายนะ นี่นะฮะ
ครับ
ระวังติดตัวเองนะฮะ
ถ่ายแล้ว
นะครับคือปีหนึ่งเนี่ยอันนี้เคล็ดสำคัญเลยคือไม่ว่าคุณจะเกิดปีอะไรก็ตามเนี่ยคนจีนเนี่ยมีความเชื่อว่าพอเข้าช่วงตรุษจีนเนี่ยเราก็ต้องเริ่มต้นปีใหม่ด้วยสิ่งดีๆ
อืม
เทพองค์ในรูปเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นเทพที่มาประทานโชคลาภเงินทองให้กับเรา
ครับ อือฮึ
นะครับ วิธีการไหว้เนี่ยอันนี้ต้องย้ำว่าเขาจะไหว้ในคืนวันที่11นะฮะ
ครับ
คือตรุษจีนเนี่ย12แต่เขาไม่ได้ไหว้วันที่12เขาไหว้คืนวันที่
11
11ปัจจุบันเนี่ยหลายคนที่เคยไหว้เจ้าไหว้อะไรอยู่บางคนคนรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่ได้ไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษแต่ว่า ไหว้ไฉสิงเอี๊ยะตอนกลางคืนนะครับฤกษ์ในการไหว้นะครับก็คือตอน5
อืม
ทุ่มของวันที่11 นะครับมีเวลาให้2
อืม
ชั่วโมง
ครับ
นะครับ5 ทุ่มยาวไปถึงตีหนึ่ง นะครับที่ต้องให้เวลานั้นเนี่ยเพราะว่ามันเป็นการเหมือนเขาดาวเข้าสู่ปีใหม่
อืม ครับ
ในแบบจีนก็คือเตรียมเข้าสู่วันตรุษจีนแล้วนะครับแต่เคล็ดก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คือว่าในวันที่11เนี่ยนะครับคือวันไหว้เนี่ยนะครับคุณต้องเตรียมของเตรียมให้พร้อมและวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เราจะต้อง สำคัญสุดคือ ข้าวสารในบ้านต้องเต็มถังก่อน
อืม
คือจีนเนี่ยเขาเชื่อว่าข้าวเต็มถังเนี่ยเหมือนเงินเต็มถุง
อืม
คือบางบ้านเนี่ยบางทีมันเหลืออยู่แบบกระป๋องเดียวอะไรเงี้ยนะใส่ให้มันพูนๆ
โอ้แต่สมัยนี้คนชาวบ้านจะหาเอาตังค์ไปซื้อข้าวเต็มก็ยังไม่ค่อยจะมีเลย
ใช่ช่วงยุคนี้นะไม่รู้มีร้านข้าวไหนแบบมีคนละครึ่งบ้างอะไรเงี้ยนะ
อ๋อ ทำยังไง ก็คือกระป๋องไม่ต้องใหญ่มากใช่ไหมเอาที่เรามี
นะ ต้องเดี๋ยว ที่มีอันนี้คือต้องเก็บเหมือนแบบพอเข้าปีใหม่ปุ๊บอะ มันต้องมีข้าวอยู่เต็มถังข้าวสารที่บ้านเรา
อย่าให้พร่อง
อย่าให้พร่องนะครับส่วนพอเข้าสู่ตรุษจีนแล้วเนี่ยก็คือวันที่5
อืม
ทุ่มเนี่ยนะครับ5 ทุ่มมันถือว่าเข้าสู่ปีใหม่แล้ว
ครับ
5 ทุ่มของวันที่11เนี่ยของที่ไหว้เนี่ยไม่ได้เป็นของแพงอะไรนะเพราะเขาเป็นของเจ
ฮะ
นะครับพวกหมูเป็ดไก่เนี่ยมันไหว้ตอนกลางวันแต่กลางคืนเนี่ยห้ามใช้เนื้อสัตว์
อื
นะครับคุณใช้ผลไม้ก็ได้นะครับคุณใช้
ม
จีนที่มีพวกเจไฉเป็นพวกวุ้นเส้นเห็ดหูหนูอะไรเงี้ยที่มาต้มแกงจืดนะที่เป็นแบบของเจ
อ่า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  ครับ
นะครับมีน้ำสะอาด
อืม
นะครับและตัวเราในปีนี้นะครับอันนี้คือไฉสิงเอี๊ยะนะเดี๋ยวจะสับสนกันไฉสิงเอี๊ยะเนี่ยเวลาไหว้ในปีนี้เนี่ยทิศของท่านคือต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันออกตัวเราซึ่งเป็นคนไหว้ หันหน้าไปยังทิศตะวันออกนะครับมีน้ำชา5ถ้วยมีข้าวสวย5 ถ้วย
ฮะ
นะครับ
คือท่านหันหน้าไปทิศตะวันออก
ตัวเรา
เอาตัวเราหันหน้าทิศตะวันออก
หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ
แล้วตัวท่าน
ถ้าใครที่บ้านใครมีองค์ไฉสิงเอี๊ยะอย่างเงี้ยรูปก็ตั้งแล้วก็หันหน้า
อ่า
มาหาเรา
แต่เราต้องหันทิศตะวันออก
หันหน้าทิศตะวันออก
สมมติอันนี้เป็นทิศตะวันออกนะคุณผู้ชมนะนี่นะฮะทิศตะวันออกแบบนี้เอากล้องกลับมานะทิศตะวันออกนะฮะคุณก็ไปเอาไฉสิงเอี๊ยะของคุณมาตั้งอย่างนี้
หันหน้าเข้าหาเรา
ประจันหน้าเราแต่เราต้องอยู่ทิศตะวันออก
ทิศตะวันออก
แล้วก็ไหว้
ใช่นะครับขอพรนะครับอันนี้เป็นประเพณีที่ไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยนะฮะคือก็เป็นกันชาวจีนหรือชาวไทยที่สายจีนทั่วโลกก็จะมีการขอพรตรงนี้กันแต่มันมีเคล็ดอันหนึ่งก็คือว่าด้วยความที่ท่านเป็นเทพแห่งโชคลาภเนี่ย
ทำแบบนี้ ครับ
ในช่วงปีใหม่นะครับ
ครับ
เงินขวัญถุงเนี่ยบางคนได้อั่งเปาได้อะไรมา
อ่าอ่า
อย่าเพิ่งรีบใช้ เอาเงินธนบัตรใหม่ๆเราบางคนชอบเลข8นะอาจจะ8ใบอะไรเงี้ยนะ
อ่าอ่าอ่า
ใส่กระเป๋าตังค์แล้วก็นำมาวางไว้บนโต๊ะที่ไหว้
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการเบิกฤกษ์เบิกชัยให้
อืม
ไฉสิงเอี๊ยะเทพเจ้าแห่งโชคลาภเนี่ยประทานโชคและเงินทองเนี่ย
โอเค
เข้ามาเต็มกระเป๋าของเรา
นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานอกเหนือจากปีชงแล้วนะฮะอาจารย์ลักษณ์บอกว่าสิ่งที่ต้องคอยดูแลและระวังอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ ลัคนาราศี ถ้าเกิดลัคนาราศี ไม่ดีแล้วบังเอิญว่ามาเจอกับปีที่คุณเกิดและเป็นปีชงด้วย บันเทิงหรือเปล่า
อันนี้2เท่าเลยนะ
สองเท่าสองเด้งหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังนะว่าลัคนาราศีไหนที่ถ้าเกิดมาพ่วงกับปีชงของคุณแล้ว double นะครับเดี๋ยวกลับมาฮะ กลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับยังพูดคุยเรื่องถอยหลังเข้าสู่ตรุษจีนนะฮะนับถอยหลังแล้วก็เรื่องราวของปีชงนะครับพี่อาจารย์ละอาจารย์ลักษณ์อีกแล้ว
ช้าง
ช้างผมไปคิดถึงลัคนา
ลัคนาราศีใช่ไหม
เมื่อกี้ จะถามอาจารย์ช้างนิดนึงว่า ลัคนาราศีที่เกิดว่ามาพ่วงกับทางปีชงอย่างเช่นมะแมฉลูมะโรงจอ อันนี้คือ อันไหนที่จะไม่ค่อยเข้าพวกเข้ามาแล้วจะเป็น double
คือที่จริงๆที่เราโฟกัสกันเนี่ยก็เป็นมะแมเป็นหลัก
ฮะ
คือถ้าที่เหลือเนี่ยอย่างที่บอกคือพอเขาเป็นเจ้าภาพร่วมเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวมาก
ครับ
นะครับแต่ว่ามะแมเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าภาพหลักเพียงแต่ว่าก็ต้องมาดูเรื่องของราศีกันต่อ
อืม
ว่า ราศีที่มาชนกับตัวเราอ่ะคือถ้าราศีมันมีปัญหา
อืม
แล้วปีมันแรงด้วยเนี่ยโหอันนั้นเนี่ย คือ2เท่าที่ต้องระวัง
ครับ
นะครับแต่ว่า ก่อนจะไปราศีเนี่ยนะครับเอาปีที่ดีหน่อยดีกว่านะครับ
อืม
นะครับ ปีที่แบบสมพงกับปีฉลูทองนี้นะครับก็มีอยู่ด้วยกัน3ปีนะครับ2ปีแรกเนี่ยถือว่าดีพอๆกันนะครับคนแรกก็คือคนที่เกิดในปีระกานะครับหรือว่าปีไก่นะครับอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นปีที่
ครับ
ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นปีที่เป็นเจ้าภาพร่วมมาแล้วนะครับในปีนี้ก็เรียกว่าพ้นจากการเป็นเจ้าภาพร่วมมาแล้ว
อืม
นะครับปีที่ผ่านมาปีระกาก็เป็นปีแห่งความวุ่นวายนะครับตอนนี้พ้นมาแล้วแล้วก็เป็นปีที่สมพงษ์กับปี ฉลูนี้
อ๋อปีผมนะปีละกา
เฮงเฮงปีเฮง
เหรอฮะอืม
เมื่อกี้เราพูดชงแล้ว อันนี้ปีเฮงบ้างนะครับที่เฮงอีกปีหนึ่งก็คือปีมะเสง
ครับ
นะครับ2ปีนี้พอๆกันแต่ถ้าเกิดแบบเฮงที่สุดนะครับก็คือผู้ที่เกิดในปีชวดหรือว่าปีหนู
อืม ครับ
นะครับอันนี้ถือว่าเป็นเพราะชวดเนี่ย
ซุปเปอร์
ครั้งที่แล้วเนี่ยก็ครบรอบไงก็เตือนกันไปก็เป็นเจ้าภาพร่วมไป
ฮะ ครับ
หลุดจากการเป็นเจ้าภาพร่วมแล้วมาเป็นปีที่สมพงษ์ที่สุด
ครับผม
ครับ
เมื่อกี้นี้หมอช้างพูดติดอันหนึ่งเอาไว้ ผมติดปลายนวมไว้คือปีมะเมีย
มาเมียมาเมีย
ปี33
มาเมียมาเมีย
มา 33นี่มะเมียไหม
มาเมียมาเมียฮะ
มามี 33นี่มะเมียใช่ไหมฮะ33มะเมียอันนี้คือมันไม่ดียังไง
คือมาเมียเนี่ยเป็นเจ้าภาพหลัก ของปีที่ผ่านมา
ครับ
ซึ่งตอนนี้มันยังไม่หมดนะฮะนี่เรายังไม่ตรุษจีนกันนะ
ฮะ
คือก็ต้องฝากคนปีมะเมียว่าบางคนคิดว่าเอ้ย จะพ้น1 มกราแล้วจบแล้วอันนี้มันเรื่องแบบจีนถูกไหมฮะ
จบแล้ว
ถ้าแบบคนดั้งเดิมเลยเขาก็เชื่อว่าต้อง ตรุษจีนหรือว่าปีใหม่จีนก่อน
อืม
ถึงจะดีขึ้นแต่ประเด็นคือพอปีใหม่จีนปุ๊บเนี่ย มาเมียเนี่ยเป็นตัวละครลับที่เราเพิ่งพูดกันวันนี้
อ่า
นะครับเพิ่งเปิดเผยไทม์ไลน์วันนี้นะครับมาเมียเนี่ยก็ยังต้องเตือนในปีนี้อีกนิดนึงเหมือนกัน
คือมันเหมือนกับว่าเขากำลังจะโผล่ออกไปมันอาจจะดีดบึ้งออกไปแล้วทำให้แบบความแรงมันกระทุ้งขึ้นถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ดังนั้นเนี่ยกลุ่มปีมาเมียก็ต้องระวังหน่อย
มาเมียรู้ไหมว่าเป็นปีของใคร
ปีใครฮะ
ดีเจมะตูม
อ๋อเหรอฮะโอ้ช่วงนี้ก็
เมื่อกี้ผมไปเปิดค้นดูเขาเกิดปี33มาเมีย
อ๋อฮะฮะก็ต้องระวังหน่อยนะช่วงนี้เป็นช่วง
ไม่ทันระวังละ
ไม่ทันระวังแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่ทันละดีดบึ้งละ
ไม่ทันแล้ว มาดูราศีกันด้วยดีกว่า
ไม่อยากพูดถึงตรงนี้นะ
ไม่ได้
อ่ะโอเคราศี
นะครับ ราศีที่เตือนอันนี้
ฮะ
เอาเดือนนี้ก่อนนะไม่ใช่ดวงปีใหม่ไม่ได้นะฮะคือเวลาฟังดวงต้องดูดีนี่คือของเดือนกุมภาพันธ์เพราะนี่วันที่ 1มาพูดของเดือนกุมภาเพราะเดือนกุมภาเนี่ย
ครับ
ไอปรากฏการณ์ดาว 5-6 ดวงเนี่ยมันก็จะเริ่มคลี่คลาย แต่สิ่งที่กลับมาแรงใหม่นะครับก็คือการที่ดาวอังคารกับพระราหูและพระเกศเนี่ยมาปะทะกันนะครับทำให้2ราศีนี้ต้องเตือน
อืม ครับ
นะครับก็คือผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนะครับและก็ราศีพิจิกนะครับ2ราศีนี้เนี่ยเรื่องคดีความการฟ้องร้องนะครับต้องระมัดระวังนะครับพฤษภนะครับและก็พิจิกนะครับมีวันที่ขึ้นให้
ครับ
นะครับเรื่องอุบัติเหตุนะครับเรื่องการดูแลตัวเองและที่เตือนมากกว่านั้นก็คือว่าถ้าคุณเกิดใน2ราศีนี้แล้วบังเอิญเป็นปีมะแม่ด้วย อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ต้องระวังเป็น2เท่า นะครับ
อืม
พระราหูที่แรงขึ้นเนี่ยนะครับคือราหูเนี่ยอยู่กับเราทั้งปีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเดือนนี้จะแรงมากดังนั้นเนี่ยหลีกเลี่ยงนะครับอะไรที่เป็นพระราหูคืออบายมุขทั้งหลายต้องอย่าไปอย่ายุ่งนะครับ
ครับ
สถานที่อโคจรนะครับคาเฟ่อะไรเงี้ยอย่าไปเที่ยวนะครับคือต้องเอาตัวเองอ่ะ
อือฮึ ครับ ครับ
อยู่ห่างๆจากที่อโคจร
ครับ
เพราะว่าแต่โชคดีเขาน่าจะยังไม่เปิดนะตอนนี้
อ่า
ใครที่เป็นลูกค้าประจำก็โชคดีไปโควิดก็ไปไม่ได้
พวกกลางวันเข้าวัดกลางคืนเข้าบาร์นี่
ไม่ได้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 
ไม่ได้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 
นะครับคือจะไปคิดว่าคนเข้าวัดจะได้บุญนะ
ครับ
โจรมันก็ทำบุญได้นะ
อ่าอ่า
อ้าวถูกไหม
ครับ
วัดก็ไม่ได้ห้ามโจร
อืม
เข้านะคนเป็นโจรทำบุญได้แต่สำคัญคือคุณต้องมั่นใจว่าเฮ้ยที่อโคจรเนี่ยอย่าไปยุ่งอย่าไปเกี่ยวนะครับเพราะว่าพอดวงดาวแรงแบบนี้ปุ๊บเนี่ย
อืม
ตอนนี้โควิดมันก็ไม่ได้จบไปนะบางทีเป็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บก็มี
ครับ ครับ
บางทีเป็นเรื่องที่เราต้องระมัดระวังนะครับนี่คือ2ราศีที่แรงในเดือนนี้
ก็คือ พฤษภ
พฤษภและก็พิจิกนะครับ
พิจิกนะฮะ
นะครับและย้ำด้วยว่าถ้าคุณอยู่ในรอบ มะแม่ด้วยปีมะแม่ด้วยโอ้โหอันนี้เนี่ยเป็น2เท่านะก็ต้องรีบพกรูป
อ่า
ไฉสิงเอี๊ยะที่เราให้ถ่ายไปเนี่ยเพราะอย่างน้อยเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภการเงิน
อ่า ครับผม
นะครับมีปัญหาอะไรก็จะได้มีเงินทองไหลมาเทมาอยู่
ผมถามนิดนึง
ครับ
แล้วราศีอะไรที่ตอนแรกเนี่ยอาจารย์ช้างมาแล้วบอกว่ามีดาว5ดวงที่เข้ามาโคจรแล้วทับอยู่
อ๋อ รอบนั้นเนี่ยคือเตือนราศีมังกร
ฮะ
ราศีมังกรกับราศีกรกฎ
ครับ
นะครับเป็นราศีที่มีความวุ่นวาย ตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับจริงๆยังไม่หมดนะ
อืม ครับ อ่าฮะ
ขอเหลือสัปดาห์นี้ อีกสัปดาห์หนึ่ง
อืม
นะครับพอหมดสัปดาห์นี้ปุ๊บเนี่ยมังกรเริ่มดีขึ้นแต่กรกฎก็ยังต้องระวัง
ครับระวังอะไรฮะ
นะครับ ระวังเรื่องนี่แหละฮะ <laughs> ความขัดแย้งความวุ่นวายนะครับแต่นี่คือเดือนกุมภาพันธ์นะฮะ
ครับ
ย้ำว่านี่คือดวงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ
อืมอืม
พวกที่ต้องระวังเนี่ยคือกรกฎเนี่ยก็ยังต้องเตือนกันอยู่
ครับ
นะครับเพราะว่ามันมีอุปสรรคมีปัญหามีความขัดแย้งอะไรเนี่ยเกิดขึ้นมาแต่ว่าพวกมังกรเนี่ยจะดีขึ้น
ครับ ครับ
นะครับมังกรดีขึ้นเมษก็ดีขึ้นนะครับในเดือนนี้นะฮะใครราศีเมษเนี่ย
ธนูเลยนะฮะ
ธนูก็มีเรื่องเสียตังค์หน่อยนะครับแต่ก็จะหาเงินเข้ามาได้นะครับธนูเนี่ยดาวเสาร์เพิ่งออกไปเมื่อธันวา
ครับ อ่า ครับ
ดาวเสาร์เพิ่งถีบออกไปนะครับช่วงนี้ยังไม่ได้ดีขึ้น
อืม
100% แต่ก็ยังคงต้องดูแลตัวเอง
ครับผมนะฮะ
นะครับ
ก็ปีชงนะครับปีนี้คุณผู้ชมครับเป็นปีฉลูนะฮะ มะแม ฉลูนะฮะปีฉลูเองเนี่ยนะครับก็ชงตัวเองเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะคนที่เกิดในรอบที่อายุ25แล้วก็60ปีอันนี้ก็คือ เหมือนกับจะโดนกระทบ
เตือนเป็นพิเศษหน่อย
มีผลกระทบนะฮะต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษหน่อยนะครับมีมะโรงนะฮะจะมีเรื่องความขัดแย้งนะครับมีเรื่องของคดีความนะครับมีเรื่องของ
ครับ
ปัญหาต่างๆนานานะครับแล้วก็จะมีปีจอนี่ก็
เป็นเรื่องชาวบ้าน
ชาวบ้าน
นะครับ
นะฮะส่วนมะเมียปีที่กำลังดีดออกจากปีนี้ไปสู่ปีหน้าก็
เป็นตัวละครลับที่ต้องระวังเอาไปด้วย
โดนแรงกระทุ้งนิดนึง
เพราะว่าไปดูที่อื่นเนี่ยเขาจะไม่ได้เขียนปีมะเมียแต่ถ้าคุณไปฮ่องกงไปอะไรเนี่ยจะมีปีมะเมียที่ต้องระวังด้วยเหมือนกัน
อ๋ออันนี้คือเป็นศาสตร์
ตำราแบบอ่านจากจีนเลย
ของ ตำราของจีนเลยคือมาเมียยังไงก็ต้องโดนถ้า
ใช่ ต้องอย่าต้องระวัง
ช่วงท้าย
ใช่ครับ
ของการชงครั้งที่แล้วเต็มๆ
ครับ
โอเคนะครับก็นั่นก็คือเรื่องราวที่เรียกมานั่งพูดคุยกันนะครับนับย้อนหลังแล้วนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง วงการบันเทิงทำไมมันวุ่นวายขนาดนี้ตอนนี้
ดาวรวมกัน5ดวง อย่าไปรวมตัวกันเยอะ
รวมดาวสาวสยาม
<laughs> นะครับเวลาดาวมาชุมนุมกันคนอย่าไปชุมนุมกัน
อ่าฮะ
นะครับต่างคนต่างอยู่บ้าน
อืม
นะครับจะได้ไม่มีปัญหานะครับ
ฮะ
อยู่ของเราไปทำงานของเราไป
มันอะไรนักหนาพักนี้ดูวงการบันเทิงมัน
มันมีแต่คือพอดาวมันปุ๊บเนี่ยเรื่องไม่เป็นเรื่องก็จะเป็นเรื่องนะครับเรื่องที่ถูกปิดไว้ก็จะถูกเปิดเผย
อืม อืม
นะครับใครใส่ชุดอะไรยังไงเนี่ยไปเที่ยวเนี่ย <laughs> ถูกขุดมาหมดแล้วตอนนี้ฮะนะครับนั้นเนี่ยก็ใจเย็นๆนะแล้วอย่างที่สำคัญคือ
อืม
ให้เราคิดพูดและก็ทำในสิ่งที่ดีจริงๆ
ครับ
นะครับ
นะฮะก็บางคนอาจจะต้องไปไหว้เทพเจ้าโซเชียลด้วย
นะครับ
บอกขอเถอะ
ขอเถอะ
เบาๆหน่อย
ติดเทรนด์ติดเทรนด์
ติดเทรนด์เทพเจ้าโซเชียลตัวนี้เขามาแรง
ครับ
นะครับผมชอบมากอันนี้นะฮะเอ้านะครับก็อันนี้เป็นเรื่องราวที่เรียกว่าคงจะต้องไปเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะชมแล้วใช้วิจารณ์ในการรับฟังรับชมด้วยนะครับเรื่องราวของปีชงที่จะเกิดขึ้น อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะประมาณ10 วันก็คือจะเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์แล้ว
ครับ ครับ
นะครับเป็นตรุษจีนนะครับเป็นวันปีใหม่ของทางฝั่งจีนเขาวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ